สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BLACK CAT LUCKY CAT นะคะ วันนี้ไพ่อาจจะแปลกตาไปจากปกติสักนิดนะคะ เพราะว่าใน IG มีบางท่านไดเรกมาถามว่า นอกจากไพ่จีนแล้ว ทางผู้อ่านไพ่มีไพ่อื่นอีกหรือเปล่าคะ มีค่ะ ไพ่น้องแมวดำตามชื่อช่อง น้องแมวดำก็มานะคะ ผู้อ่านไพ่บางทีจะชอบเรียกไพ่น้องแมวดำว่าน้องแมวดำนะคะ เนื่องจากว่า EP ของตรุษจีนทั้ง 6 EP ได้จบไปแล้วค่ะ วันนี้ขอเริ่ม EP ที่ 7 ในหัวข้อว่า กุมภาปีนี้รักจะปังไหมคะ ผู้อ่านไพ่ขออนุญาตเป็นตัวแทนสับไพ่และหยิบไพ่ให้เลยนะคะ ค่ะสำหรับไพ่กองแรกนะคะ เป็นตัวแทนของคนโสดค่ะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ เป็นตัวแทนของท่านที่มีคู่รัก หรือกำลังศึกษาดูใจกัน อยู่ในช่วงความสัมพันธ์นะคะ หรือมีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ค่ะ ผู้อ่านไพ่ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้เลยนะคะสำหรับชาวกองที่1หรือท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ Oracle ใบนี้เป็นไพ่ในหมวดหมู่ Oblation นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่เป็นเครื่องราง เป็นไพ่สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากผืนป่า ผืนดิน หรือจากธรรมชาติ เสียงรอบๆตัวเราส่งสารมาถึงท่านนะคะ เห็นความหมายอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ มั่นใจว่าไพ่6ใบที่ยังอยู่ในมือผู้อ่านไพ่จะต้องมีความหมายดีๆออกมาแน่นอนค่ะ ถึงไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ตัวแทนของความอดทนนะคะ หรือสิ่งอะไรที่ยากๆ หรืออะไรที่คุณเหนื่อยล้ามานานมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นในความสัมพันธ์ หรือปัญหาต่างๆ หรือในความรู้สึกของตัวท่านเองนะคะ มั่นใจว่าไพ่ Hardy ใบนี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้แน่นอนค่ะ ถึงจะเป็นหมวดหมู่ที่เห็นความหมายหรือหัวข้อแล้ว อาจจะหวั่นใจไปบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือนแน่นอนค่ะ นอกจากไพ่ Oracle ใบนี้ บอกให้ท่านอดทนแล้ว ไพ่ยังบอกว่าให้ท่านผ่อนคลาย Relax ให้ท่านเชื่อมั่นนะคะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนค่ะ ความอดทนจะมอบผลลัพธ์ที่หอมหวานเสมอนะคะ ผู้อ่านไพ่มีความเชื่อเช่นนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะแนะนำ หลายๆท่านที่เคยมาให้ผู้อ่านไพ่อ่านไพ่ให้นะคะ การอดทนรออะไร ผลลัพธ์ย่อมหอมหวานเสมอค่ะ นอกจากหอมหวานแล้ว ยังคุ้มค่ากับการรอคอยด้วยนะคะ อนุญาตเปิดไพ่ทั้ง6ใบเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชาถือดาบนะคะ 3ไม้ค่ะ 2ไม้ค่ะ ไพ่ move on ทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบที่4ค่ะ 1ไม้ ใบที่5นะคะ 1ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่6ใบปิดท้ายนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ ราชินีถือเหรียญนั่นเองค่ะ ผู้อ่านไพ่ขออภัยล่วงหน้านะคะ ถ้าเกิดมีเสียงแหบแห้ง หรือเสียงขาดหายในบางช่วงไปบ้าง เนื่องจากว่า วันนี้บ้านของผู้อ่านไพ่ ฝนตกหนักนะคะ แล้วผู้อ่านไพ่ เป็นคนที่แพ้ฝนค่ะ แม้ไม่ได้โดนฝนเต็มๆ แค่อากาศชื้น วงเล็บแค่ฝนนะคะ แต่หิมะไม่แพ้ แค่ฝนผู้อ่านไพ่ก็แย่แล้วค่ะ ค่ะ ผู้อ่านไพ่ขอเริ่มอ่านไพ่เลยนะคะ ในที่นี้ ผู้อ่านไพ่ จะขออ่านไพ่ ในความหมายในเรื่องของความรักเพียงอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้ผู้อ่านไพ่ทำหัวข้อในเรื่องความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชาถือดาบ ไพ่ใบนี้เป็นการแนะนำหรือการปรับปรุงตัวของท่านนะคะ ไพ่ราชาถือดาบออกมาบอกว่าสำหรับท่านที่ยังโสด ไม่ทราบว่า ท่านเป็นคนดุ คนจริงจัง หรือคนที่เข้มแข็ง คนที่อดทน หรือผ่านอุปสรรคอะไร หรือสู้กับปัญหาต่างๆอะไรมาเยอะหรือเปล่าคะ ที่ผู้อ่านไพ่อ่านไพ่ในลักษณะนี้เนื่องจากว่าราชาถือดาบ เป็นตัวแทนของคนที่มีลักษณะนิสัยเด็ดเดี่ยว ไม่ง้อใคร มีทิฐิ หยิ่งในศักดิ์ศรี และทะนงในตนเองนะคะ ไพ่ใบนี้ ราชาถือดาบ เป็นคนที่มีสง่าราศี มีออร่าบางอย่างนะคะ แค่คนเห็นก็ยำเกรงท่านแล้วค่ะ บางครั้ง ในการที่ท่านเป็นคนตรงๆ รักความยุติธรรม คนที่เข้ามาก็อาจจะกลัวท่าน เป็นผู้ที่มีลักษณะบางอย่าง ออร่าบางอย่าง แค่บางคนเห็นท่าน ก็มีความกลัว หรือมีความยำเกรงท่าน โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ นอกจากนี้ในความที่ท่านเป็นคนตรงๆ หรือมีอะไรก็แมนแมนใจใจคุยกัน ไม่อ้อมค้อม ก็อาจจะทำให้ คนที่เข้ามา หรือคนที่กำลังสนใจท่านอยู่ อาจจะต้องคิดหนัก แล้วก็ใช้เวลาบ้างนะคะ ในการรวบรวมความกล้าที่จะเข้ามาหาคุณ ราชาถือดาบ จึงออกมาบอกคุณว่าคำแนะนำที่มอบให้คือให้เป็นคนหน้าเดียว หรือไร้อารมณ์นะคะ ในบางครั้ง คนที่มองเข้ามาอาจจะมองว่าท่านเป็นคนเย็นชา คนไร้อารมณ์ หรือไม่มีความนุ่มนวลนะคะ ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักตัวตนของท่าน เนื่องจากว่าท่านเป็นคนหน้านิ่ง หรือมีหน้าเดียวหรือเปล่าคะ แล้วไพ่สามไม้นะคะ ออกมาขยายราชาถือเหรียญอีกค่ะว่า คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ไปพบปะผู้คน หรือเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมบ้าง ที่ผู้อ่านไพ่อ่านไพ่เช่นนี้เนื่องจากว่า เมื่อสามไม้รวมกับราชาถือดาบแล้ว ไม่ทราบว่าท่านเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือเป็น introvert person หรือเปล่าคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ท่านนึกถึงความรักครั้งเก่า ความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่หรือเปล่าคะ นึกถึงในที่นี้อาจจะเป็นความสุข ความเศร้าหรือความเจ็บปวดอะไรที่เคยผ่านกันมา หรือนึกถึงคืนวันดีๆ อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าคะ เพราะหน้าไพ่ใบนี้ เมื่อรวมกับราชาถือดาบแล้ว แล้วยังต่อด้วยสองไม้ เป็นอุปสรรค เป็นสิ่งกีดขวางที่อยู่ในใจท่านนะคะ ผู้อ่านไพ่ขอขยายความหมายสองไม้ต่อเลยนะคะ ขอขยายสองไม้ในหลายๆมิตินะคะ มิติแรก ท่านอาจจะต้องพึ่งพาพ่อสื่อแม่ชักนะคะ อาจจะต้องมีเพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่ ช่วยท่านในเรื่องนี้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าโดยส่วนตัวท่านเองกับไพ่สามใบ ที่ได้บอกผู้อ่านไพ่ไว้ เริ่มเข้าสู่หมวดเก็บตัวเก็บใจแล้วหรือเปล่าคะ ในมิติที่2นะคะ อาจจะเป็นรักทางไกล ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างชาติ ต่างภาษา หรืออะไรที่อยู่ต่างเวลากันนะคะ ส่วนในมิติสุดท้ายเป็นเคสที่ ผู้อ่านไม่ค่อยอยากจะให้เกิดกับท่านใดเลยนะคะ นึกถึงความเจ็บปวด หรืออดีตครั้งเก่าที่ผ่านมาในความรักที่ไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นรักสามเศร้า รักซ้อน หรือคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้น หรือจับปลาสองมือหรือเปล่าคะ เลยทำให้คุณปิดตัว ปิดใจตัวเอง แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะที่ผู้อ่านไพ่ได้อ่านมา มันเป็น part ในอดีตที่ส่งผลถึงปัจจุบันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาจจะเหลือแค่ความคิดในหัวของท่าน ความรู้สึกในจิตใจของท่านแค่นั้นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าไพ่ Oracle ได้ออกมาบอกไว้ว่า ให้เรียนรู้ ให้ยอมรับ ให้โอบกอดจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ปล่อยวาง และเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับไพ่ใบที่4 1ไม้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไพ่ของชาติใด ไม่ว่าจะเป็นหน้าไพ่ฝรั่ง หน้าไพ่จีน หรือหน้าไพ่แขกนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เป็นตัวแทนของข่าวดี เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงของเจ้าชะตานะคะ ซึ่งก็ตรงกับที่ผู้อ่านเพิ่งได้ขยายความหมายของไพ่ Oracle ไปเมื่อสักครู่นะคะ ในที่นี้สิ่งที่คุณหวังไว้ หรือความต้องการลึกๆในจิตใจคุณ คุณต้องการเพียงแค่ การเริ่มต้นในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือความรักครั้งใหม่ ที่มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ต่อกัน มีแต่ความสุข ความร่าเริง ความสมหวัง เสียงหัวเราะ มองโลกในแง่บวกไปด้วยกัน คุณไม่ต้องการอะไรมากมายเลยนะคะสำหรับความหวังในรักครั้งใหม่ ขอแค่เติมเต็มใจซึ่งกันและกันแค่นั้นเองค่ะ ไพ่ใบที่5 ออกมาขยายความหวังของคุณ ถึงคุณจะมีความหวัง หรือมีความรักในอุดมคติแบบไหนแล้ว แต่ลึกๆภายในใจของท่าน ก็ยังคงมีความกลัวในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว รับรู้ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ ได้ง่ายและไว คุณเป็นคนช่างฝัน คุณเป็นคนละเอียดอ่อน คุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนรัก หรือทนุถนอมความรู้สึกคนรัก มากยิ่งกว่าความรู้สึกตัวเองอีกนะคะ นอกจากนี้ไพ่หนึ่งถ้วย ยังเป็นตัวแทนของผู้ที่มีลางสังหรณ์แม่น หรือมี sixth sense แรงนะคะ พลังงานของไพ่กองนี้ จะออกมาซ้ำๆกัน ลองสังเกตดูพลังงานของท่านนะคะ ทั้ง3ไม้ แล้วก็มี2ไม้ออกมาขยาย ต่อด้วย1ไม้ 3 2 1 และจบด้วยที่1ถ้วยออกมาขยายนะคะ1ถ้วยในที่นี้ออกมาตอกย้ำเลยนะคะว่าจะมีสิ่งใหม่ๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงของท่าน แน่นอนค่ะ เกิน 100% แน่นอนเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่า1ไม้ 1ถ้วยขึ้นมาคู่กัน ขยาย2ไม้ได้ว่า อะไรที่ท่านเคยเจ็บปวด สูญเสีย หรือถูกทำให้เสียใจ เจ็บปวด เจ็บปวดถึงขั้นฝังใจได้เลยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยออกมาบอกว่า สิ่งเหล่านั้นกำลังจะจบลงแล้วค่ะ สิ่งใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ ขอแค่คุณเปิดใจ ให้คุณพยายามห่างจากพลังงานลบๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดและความรู้สึกนะคะ ผู้อ่านไพ่เข้าใจว่ามันทำยากนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าสิ่งดีๆรอท่านอยู่จริงๆค่ะ ผู้อ่านไพ่ขอขยายความหมายนะคะ ในมิติแรก ท่านจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ หรือผู้ใดที่ทำให้ท่านรู้สึกไว้วางใจ เชื่อถือ และกล้าที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในมิติที่สอง ท่านจะได้พบเจอกับความรักในบรรยากาศที่นุ่มนวล ทนุถนอม ละมุนละไม และหวงแหนท่าน เสมือนว่าท่านเป็นสิ่งมีค่าของเขาเลยนะคะ และมิติสุดท้ายมิติที่3 ท่านอาจจะได้เจอกับรักต่างวัยนะคะ ในที่นี้จะเด่นเป็นพิเศษในรักที่อายุน้อยกว่านะคะ ค่ะ สำหรับไพ่สรุปของท่านใบสุดท้ายนะคะ ราชินีถือเหรียญเนี่ย เป็นตัวแทนของแม่บ้าน หรือพ่อบ้าน เป็นร้อยเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เป็นคู่ครอง เป็นสามีหรือภรรยา หรือคนรักในอุดมคติเลยนะคะ ที่ผู้อ่านไพ่กล่าวเช่นนี้เนื่องจากว่า ราชินีถือเหรียญเป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนหวาน ให้เกียรติคนรักคู่ครอง แต่เนื่องจากว่า เป็นราชินีถือเหรียญมาอยู่ในใบที่ 6 เพราะฉะนั้นราชินีถือเหรียญจะขยาย Oracle ว่า ท่านจะต้องพาตัวเองออกมาพบปะ เจอกับผู้คนบ้าง ผู้อ่านไพ่ไม่ได้หมายความว่าให้ท่านเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดทิ้งโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่ว่าเปิดใจ เปิดโอกาสให้พบเจอ กับบุคคลใหม่ๆบ้าง หรือสังคมใหม่ๆบ้าง เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะคะ แล้วยิ่งผ่านเรื่องราวหรือปัญหาอะไรต่างๆมาบ้าง ยิ่งจะทำให้ท่าน ไม่ไว้ใจผู้ใด หรือยากที่จะเชื่อใจใครได้อีกนะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวอย่างที่ได้ถามไปว่า ท่านเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือเป็น introvert person หรือเปล่าคะ เพราะว่าไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็จริง แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย หรืออาจจะเรียกว่าขี้น้อยใจง่ายเลยนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าขี้น้อยใจ หรือเป็นคนที่คิดมาก เก็บไปคิดทั้งที่บางที คู่สนทนาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรให้ท่านรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ ผู้อ่านไพ่จะขอแนะนำว่า ขอให้ท่าน พาตัวเองออกไปเจอผู้คน หรือเจอสังคมใหม่ๆบ้าง หรือมีกิจกรรมอะไร หรือเวิร์กช็อปอะไรที่ท่านสนใจ ก็สามารถไปเข้าร่วมได้นะคะ ที่ผู้อ่านไพ่ขยายความอย่างนี้เนื่องจากว่าทั้งหนึ่งไม้ ทั้งหนึ่งถ้วย อีกทั้ง3ไม้ 2ไม้และไพ่ Oracle มาบอกท่านแล้วว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะท่าน ขอแค่ท่านพาตัวท่านออกไป เจอโอกาสนั้นนะคะ เพราะในบางครั้งเรามีความหวัง เรามีความฝัน หรือเรามีจินตนาการเกี่ยวกับความรักในอุดมคติของเรานะคะ แต่ถ้าเรายังเก็บตัวยังอยู่ในโลกของตัวเองอย่างนี้ เราจะไม่ได้เจอกับเขานะคะ เพราะว่า พลังงานบางอย่างก็ต้องการโอกาสให้ท่านทั้งสองมาเจอกันนะคะ ค่ะสำหรับไพ่ Oracle ใบนี้ และอีก 6 ใบที่ได้ออกมายืนยันนะคะ ขอให้ท่านมีความอดทน ปล่อยวาง และเชื่อมั่นอีกครั้งนะคะ ว่าสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนค่ะ เมื่อไพ่ Oracle ใบนี้ และไพ่ทั้ง 3 ใบนี้มาอยู่รวมกันนะคะ ผู้อ่านไพ่ ขอยืนยันได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ 100% นะคะ 1000% เลยค่ะ ว่าท่านที่ยังโสดนะคะ หรือกำลังรอความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือคาดหวังในความรักครั้งใหม่นะคะ ท่านจะได้สมหวังแน่นอนค่ะ ขอแค่ท่านก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของท่านนะคะ เพราะว่าไพ่ทั้ง 4 ใบนี้ที่ผู้อ่านไพ่นำมาเรียงให้ดูใหม่นี้ ถือว่าเป็นไพ่ที่สวยมากเลยนะคะ เป็นบทสรุปที่งดงามเลยนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีมาก เพราะว่าโอกาสที่จะเกิด หรือโอกาสที่จะหยิบได้ไพ่ในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะ มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างยาก ถ้าคิดง่ายๆตามหลักสแตทนะคะ การหยิบไพ่แต่ละใบ ก็คือ1ต่อ78นะคะ ที่จะได้ไพ่ที่มีความหมายเดียวกัน ที่ผู้อ่านไพ่กล้ายืนยัน เนื่องจากว่าไพ่ทั้ง4ใบนี้ นอกจากมีความหมายเดียวกันแล้ว โอกาสการหยิบไพ่ที่จะได้ความหมายเดียวกันนี้ไม่ง่ายนะคะ เนื่องจากผู้อ่าน เรียนสถิติ เนื่องจากผู้อ่านเรียนสแตทมาหรือสถิติมานะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นในการหยิบไพ่ความหมายเหมือนกัน หรือ โอกาสเนี่ยคือ 1 กับ 78 เลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าไพ่สำรับหนึ่งมี 78 ใบ แล้วผู้อ่านไพ่ใช้ไพ่2สำรับนะคะ สำหรับท่านที่ยังโสด เปิดใจเถอะค่ะ เพราะว่า ทั้งจักรวาลและธรรมชาติ รอมอบโอกาสนี้ให้คุณอยู่นะคะ ผู้อ่านไพ่ ขอให้ท่านที่ยังโสดอยู่ หรือรอความสัมพันธ์ความรักในอุดมคตินะคะ ขอให้ท่านพบเจอ ขอให้ท่านมีความสุขกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อย่างที่ท่านต้องการ อย่างที่ท่านหวังไว้ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ หากผู้อ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกจริต หรือล่วงเกินท่านใดไป ผู้อ่านไพ่ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ผู้อ่านไพ่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ขุ่นข้องหมองใจนะคะ พี่ไพ่ขึ้นมาอย่างไร ผู้อ่านไพ่ก็อ่านตามนั้นนะคะ จากประสบการณ์ ที่เคยได้อ่านมาตั้งแต่ปี 2002 จากประสบการณ์ที่ผู้อ่านไพ่ได้อ่านไพ่ในเคสต่างๆ ผู้อ่านไพ่อ่านจากหน้าไพ่ที่พี่ไพ่ขึ้นมาบอก จากประสบการณ์ที่เคยได้แนะนำหลายๆท่านไป ตั้งแต่ปี 2002 นะคะ หากว่าผู้อ่านไพ่ อ่านไพ่ผิดพลาดประการใด หรือไม่ถูกจริตกับท่านใด หรือล่วงเกินท่านใดไป ผู้อ่านไพ่ก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ หากทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจในการอ่านไพ่ใดๆ ผู้อ่านไพ่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะ ผู้อ่านไพ่อ่านตามหน้าไพ่ที่พี่ไพ่ขึ้นมาบอก จากประสบการณ์ของผู้อ่านไพ่ตั้งแต่ปี 2002 ที่ได้แนะนำหลายๆท่านมา ค่ะสุดท้ายนี้ สำหรับท่านที่ยังโสด ยังรอความสัมพันธ์ ยังรอความรักในอุดมคติอยู่นะคะ ผู้อ่านไพ่ก็ขอให้ท่านพบเจอ กับความรักในอุดมคติ กับความสัมพันธ์ในอุดมคติ ในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์ในอุดมคติของท่าน มีแต่ความสุข ความสมบูรณ์ ความหอมหวาน ความละเอียดอ่อน ตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ